สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีอ่ากลางวันวันนี้นะครับ ก็มาลุยกันต่ออีก สิบห้าถึงสิบแปด รายการนะครับสำหรับนะฮะเหรียญโชคดีหลวงปู่ฝั้นนะครับ ด้านหลังเป็นช้างหรือข้าราชสารนะครับ นางช้างสามเสียนนะครับ สวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ออปชั่นจัดเต็มมากพี่นะครับ ยังไงก็สวยคุ้มนะครับ มูลค่าดีมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ มาเริ่มจากรายการที่หนึ่งนะ ถูกใจองค์ไหน สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมรายการที่หนึ่งกันครับ รายการที่หนึ่งเปิดมาโอ้โห ผมตกใจนึกว่าเป็นเนื้อเงินฮะ รายการนี้เป็นรายการชุบเงินลงยาพื้นแดงลงยาส้มนะครับ รายการนี้ได้ค้นเบอร์สี่สิบสามครับ แบ่งปันพี่ๆที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ รายการที่หนึ่งฮะ ต่อมาครับรายการที่สองฮะ รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาฟ้าเขียวเหลืองฮะ เนื้ออัปปาก้าเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสองครับ เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชาย รายการที่สองครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อหนองกษัตริย์ฝังพลอยนะครับ รายการนี้เรียกโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสี่สิบสองครับ รายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ปิดกันเข้ามาได้เลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่รายการนี้เป็นแบล็คโรเดียมลายเงินนะครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์สิบแปดรวมกันที่เก้าครับ ดูช้างสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ลงยาแดงแรงฤทธิ์ รายการนี้ผมขอ สองร้อยแปดสิบบาทพอครับ พี่ชายรายการที่สี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเรามาลุยกันฮะ รายการที่ห้าครับ เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อนวะฝังพลอยหลากสี หน้ากากหน้าหลังเลี่ยมกรอบฮะ รายการนี้ผมขอนะครับ เนื้อนวะขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่ชาย หน้ากากสามกษัตริย์นะครับ รายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกนะครับ รายการที่หกจัดให้ที่สวยครับพี่ รายการที่หกมาลุ้นกันเป็นเนื้ออะไรเอ่ย รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองพื้นแดงครับ โอ้โห เลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสามครับ รายการที่หกฮะ แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าใครเอาไปคู่กันพี่กระไหลเงินกระไหลทองออกพร้อมมาเลย เอาไปพี่คู่ละแปดร้อยบาท ยังไงก็คุ้มพี่ ราคาจองนะครับ สุดๆแล้วพี่นะครับ ต่อมาที่ชายรายการถัดไปครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ด โอ้โหรายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อเงินฝังพลอยหน้ากากทองคำฮะ หลังยันครับโชคดีนี่ครับประกาศนะครับ โอ้โหยันประกาศด้วยพี่เหรียญโชคดีเนื้อเงินเลขค้นเบอร์หมายเลขตองสามฮะกรอบทองอินรีพร้อมสร้อยครับจะสร้างเพียงสามสิบสามองค์ในโลกหน้ากากทองคำครับโอ้โห รายการนี้ครับหน้ากากทองคำครับผมขอ สองพันห้าร้อย บาทราคาเดิมที่ สองพันห้าร้อย บาทผมจัดให้ครับพี่ชายรายการที่แปดครับโอ้โห ทุ่มท่วมกันไปเลยพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับโอ้โห มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการที่แปดครับเมื่อกี้ทองคำออกนั้นหนึ่งองค์นะพี่นะรายการที่แปดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์ฝังพลอยนะครับเลี่ยมกรอบครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสามฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายผมแบ่งปันให้ที่สี่ร้อยบาทฮะรายการที่แปดให้สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้าฮะ รายการที่เก้านะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินไล่สีฟ้านี่ครับเหลืองแดงจีวรส้มเลขค้นเบอร์สี่สิบสามฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่เก้าครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบนะครับขออนุญาตเปิดกันต่อนะครับสำหรับรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองฝังพลอยหน้ากากสามกษัตริย์หลังหน้ากากสี่กษัตริย์ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสองครับรายการนี้นะครับนะฮะดูฝั่งพลอยบีฝั่งพลอยสวยมากเป็นดอกเลยนะครับรายการนี้ผมขอสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่ชายรายการที่สิบฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายนะฮะเป็นรายการที่ สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนไม่ตัดปีกลงยันน้ำเงินหลังเพ้นนะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพิเศษให้ให้องค์เดียวนะสองร้อยห้าสิบบาทผมให้องค์เดียวพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้องานหล่อโบราณเนื้อทองแดงเถื่อนอุดกิ่งครับเลข code number หมายเลขสี่สิบเก้านี่ครับสองหน้านะอุดกิ่งด้วยนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหรียญสองหน้าครับนี่ฮะโอ้โห นี่ครับนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการที่สิบสามครับพี่ชายนี่ฮะขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสี่กษัตริย์ต่อพี่เอ้ยสามกษัตริย์ นี่ครับ นี่ฮะรายการนี้ที่สวยเลยพี่ชายลงยาแดงครับ โอ้ยหลังสวยมากนะครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบสาม ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ นะครับ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้เนื้อทองแดงสอดไส้ นวะนี่ครับเลข code number ที่สามสิบห้าครับ เอาไปสามร้อยบาทพอพี่ชายนะครับสอดไส้นะ สอดไส้นวะเลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบ สี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านี่ครับนะ นี่ฮะสิบห้าเปิดขึ้นมาครับพี่นี่ครับ รายการที่สิบห้าครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวมะขามเลข code number หมายเลขห้าครับเนี่ย รายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่ชายนี่ครับนะรายการที่สิบห้าต่อมาครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่ สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงฝาบาทเอ้ยเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ครับหน้ากากนะฮะสะหน้ากากสี่กษัตริย์นะครับ โอ้โหหน้ากากนะแบ็คเงินทองนาคนะด้านหลังหน้ากากสี่กษัตริย์เลข code number หมายเลขห้าสิบห้าด้านหน้าเป็นแบ็คโรเดียมลายหน้าครับ สวยๆฝังพลอยเป็นดอกนะฮะรายการนี้สวยมากนะขอสองร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะครับ สำหรับกลางวันนี้นะครับก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับนะสิบหกรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ